ความที่เราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะพอเรามีเรื่องแบบนี้มันเสียหายหมดอ่ะ นะชื่อเสียงเกียรติยศที่เราสร้างมา <laughs> ปนปี้ นะพาเด็กอายุไม่เกิน18เข้าโรงแรม เสื่อมเสียหมดอ่ะ นะเครดิตชื่อเสียงที่สร้างมาในเพราะความหงีของเรา ความหงีไม่เคยปราณีใครจบเลย นะ ถามว่าใครจะไปเห็นใจอะไรครับยากครับเกิดจากการกระทำของเรา นะได้ข่าวว่ามีลูกสาวด้วยนะครับเป็นคนสวยคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอะไรก็เสื่อมเสียไปถึงลูกด้วย นะครับเสื่อมเสียไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะออกมาแถลงข่าวยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวขอโทษสังคม ขอโทษครอบครัวผู้เสียหายขอโทษครอบครัวตัวเองด้วย นะแล้วก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมไป ส่วนการต่อสู้คดีทางกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า นะ ออกมาขอโทษดีกว่านะอย่าไปคิดจะไปสู้เซ่ออะไรเลยเชื่อผม นะครับแล้วคดีพวกเยาวชนพวกนี้เขามีขั้นตอนกระบวนการที่ค่อนข้างจะรัดกุม นะจะไปวิ่งเต้นไปอะไรต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ตำรวจขอนแก่นก็หัวหมุนนะตอนนี้นะเพราะมันเป็นเรื่องดังแล้วเมื่อผู้ถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะครับนะก็จะมีสหวิชาชีพเวลาสอบสวนเยาวชนเนี่ย เขาก็ต้องมีอะไรอัยการ นะครับนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ ตำรวจมาร่วมในการสอบสวนแล้วก็ต้องมีการบันทึกวิดีโอ นะครับนะต้องมีการบันทึกวิดีโอนะเพราะฉะนั้นใครจะไปวิ่งเต้นไปล้มคดีหรืออะไรต่างๆก็ยาก แต่ผมดูจากที่ตำรวจขอนแก่นนะครับสภ.เมืองขอนแก่นเขาแถลงข่าวเป็นแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเนี่ย นะ เด็กคนนี้นะครับเยาวชนเนี่ยไปแจ้งความ นะครับข้อหาเดียวนะฮะเท่าที่ดูนะ เท่าที่เห็นนะก็เท่าที่เห็นนะครับเขาก็เปิดช่องให้ไปเจรจาไปเคลียร์ได้นะฮะคือข้อหา นะครับ พาบุคคลอายุเกิน15ปีแต่ไม่เกิน18ปีไปเพื่ออนาจารข้อหาเดียวซึ่งยอมความได้ นะครับยอมความได้ข้อหาเนี่ยยอมความได้ ถ้าชดใช้เยียวยาขอโทษผู้เสียหายพอใจจบ ถ้าเฉพาะข้อหาเดียวนะตอนนี้เท่าที่ทราบมีข้อหาเดียวแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเพิ่มไปเรื่องเป็นความผิด นอกจากความผิดเกี่ยวกับเพศ เช่นอนาจารอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะซวยแล้ว นะครับนะถ้ามีการเพิ่มข้อหาอนาจารเข้าไป นะครับอันนี้ก็จะจำคุกไม่เกิน10ปีอันนี้จะลำบากแล้ว นะลำบาก นะครับถ้าโดนข้อหาอนาจารเพิ่มเข้าไปสมมติเขาจ้างเพิ่มเขาแจ้งข้อหาเพิ่มเข้าไปนะ อันนี้ก็ ยอมความไม่ได้ นะครับตามมาตรา278วรรคแรกประกอบมาตรา281จะยอมความได้ต้องเข้าตามกฎหมายใหม่ นะครับคือพูดง่าย จะต้องเป็นการกระทำระหว่างคู่สมรส และไม่ได้ทำต่อหน้าธารกำนัล แล้วก็ไม่ได้รับอันตรายสาหัสแต่กรณีนี้ไม่ใช่คู่สมรส นะถ้าตำรวจเขาแจ้งข้อหาอนาจารเข้าไปอีกมาตรา278นะ ก็จำคุกไม่เกิน10ปี อนาจารคือการกระทำที่ไม่เหมาะสม ทางเพศเช่น ไปถอดเสื้อผ้าน้องเขาอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับ ถอดเสื้อผ้าน้องเขากอดจูบลูบไล้อะไรเงี้ย หอมแก้มเขาอะไรเสร็จครับจบครับ10 ปีครับถ้าโดนข้อหา278ก็ไป10 ปีนะ จบครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูแล้วเนี่ย นะอย่าไปให้สัมภาษณ์เยอะ นะพี่เดในฐานะ เป็นทนายความมาเนี่ย38 ปีแล้วจะไปให้สัมภาษณ์เยอะ อ่อนน้อมถ่อมตนก็ไว้ไม่ต้องหรอกไปช่องไหนก็เจอแต่นักมวยไปช่องไหนก็เจอแต่นักมวยนะครับถ้าผมเนี่ย เป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะส่วนตัวนะ ผมก็อยากจะให้แถลงข่าวขอโทษเข้าไปแล้วรีบไป ขอโทษขอโพยอะไรไปนะ เนี่ยถ้าตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มก็10 ปีแล้วก็ยอมความไม่ได้278แล้วก็281เพราะว่าไม่ใช่คู่สมรส หลังจากนั้น นะถ้าเกิดยังไม่จบไม่สิ้นอีกยังคิดสู้คดีอีก สมมุติตำรวจเขาแจ้งข้อหาเพิ่มมาอีกข่มขืนกระทำชำเรา นะครับอันนี้20 ปีครับ โทษขั้นต่ำ4 ปีถึง20 ปีปรับ 80,000 ถึง 400,000 บาทครับ ก็ยอมความไม่ได้ครับตายครับ ติดคุกสูงสุด20 ปีครับแค่นั้นไม่พอครับ ถ้ายังคิดสู้คดีนะ เขาแจ้งข้อหาเพิ่มอีกครับ นะมาตรา เท่าไหร่ล่ะ319พรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน18 ปีไปเพื่อการอนาจาร10 ปีครับ2 ถึง 10 ปี ทั้งพรากทั้งพลาเนี่ยคนละฐานความผิด นะ พาก็มีความผิด นะพรากก็มีความผิดโอ้ตายครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับเนี่ย ติดคุกหัวโตนะ นะครับ นะครับ นะแล้วโดนข้อหาพรากเข้าไปก็ยอมความไม่ได้ พรากก็ผิด นะพรากก็คือพูดง่ายไปล่วงละเมิดอำนาจไปล่วงอำนาจปกครองของพ่อแม่เขา นะพาก็คือชักชวนเข้าไปปัญหาว่าเราชวนเข้าไปหรือเปล่าหรือเข้าไปเอง นะครับถ้าชักชวนเข้าไปก็เป็นพา นะ พาก็ผิดไปแล้วนะครับที่ผมเรียนให้ทราบนะมาตรา283ทวิ ก็อันนั้นก็5 ปีพาเข้าไป ในขณะที่พาไปก็ผิดพลาดด้วย ก็อีกเท่าไหร่ล่ะ อีก10 ปีก็รวมไปเท่าไหร่อ่ะ15 ปีแล้ว นะอนาจารนะครับอีก10 ปีครับ นะกระทำชำเราก็อีก20 ปี นะครับว่ากันไปแล้วครับ อายแทนเห็นดูแล้วผมเหนื่อยแทนนะ สบายสบายนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็หนักหนาอยู่นะ ดูแล้วท่าทางจะลำบาก คราวนี้อันนี้พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อสู้หรือทางออก นะ ข้อต่อสู้หรือทางออกของนักมวย ข้อต่อสู้หรือทางออกของนักมวยตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับหนึ่งเมาครับ นะเมา นะถามว่าเมาเนี่ยอ้างได้ไหม ไม่ได้ครับ ผมเมาครับนักมวยบอกสมมตินะ นักมวยบอก นะผมเมาครับ ได้ไหมครับไม่ได้ครับ เราพาเด็กเข้าโรงแรมแล้วเราบอกว่าเราเมาได้ไหมไม่ได้ครับ นะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา66เนี่ยความมึนเมาเพราะเสพสุรา จะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวให้พ้นผิดไม่ได้ครับนี่ครับนี่ครับประมวลกฎหมายอาญา นะ วันนี้ให้ความรู้นะครับสำหรับคนที่ชอบงี คนอยากทั้งหลายพวกหื่นทั้งหลายเนี่ยดูไว้ ชีวิตมันไม่คุ้มค่าเลยครับ เพราะความงีความอยากเป็นเหตุสังเกตได้ทุกรู้ ความอยากเป็นเหตุสังเกตได้ นะ เพราะฉะนั้นอ้างเมาได้ไหมไม่ได้ครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา66อ้างเมาไม่ได้เพราะคุณดื่มเองไม่ใช่โดนบังคับ ให้กินเหล้าคุณกินคุณเองแล้วคุณก็เป็นคนนักเที่ยวนักอะไรเป็นคนขี้โม้เป็นอะไรของคุณไปอ่ะเพราะฉะนั้นเมาอ้างไม่ได้ข้อหนึ่งจบไปแล้วนะ จบไปแล้วครับ ข้ออ้างข้อที่สองที่ นักมวยจะอ้างได้คืออะไรฮะ ขาดเจตนา นะครับขาดเจตนานะครับมาตรา59ประมวลกฎหมายอาญานี่วันนี้นะครับสอนกฎหมายนะครับเข้ากันมาเยอะๆครับให้ความรู้นะครับ พี่เดเนี่ยให้ความรู้โดยไม่คิดตังค์เลยอ่ะ นะไม่คิดตังค์อ่ะใครติดตามเพจพี่เดจะรู้เลยพี่เดเนี่ยให้ความรู้ครับอ้างขาดเจตนา หลักกฎหมาย บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาต่อเมื่อกระทำโดยเจตนา ถ้ากระทำโดยเจตนาถึงจะมีความผิดนะครับคุณนักมวย นะ การกระทำโดยเจตนาได้แก่การกระทำในกระทำโดยรู้สำนึกในการกระทำและประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผล นะครับหมายความว่า ขณะที่ พาเยาวชนเข้าโรงแรมเนี่ย เพื่อไปสำเร็จความใคร่เนี่ยตอนนั้นน่ะนักมวยรู้ไหมเขาอายุไม่เกิน18ปีนี่ทางออกของนักมวยนะครับส่วนจะออกได้หรือไม่นะถ้าออกไม่ได้ก็ติดคุกนะครับ ทางออกของนักมวยก็มี นะทางเดียวครับ ขาดเจตนา นะครับขาดเจตนาคือไม่รู้ว่าอายุไม่เกิน18ปี นะ อีกมาตราหนึ่งนะครับสำคัญผิดครับ มาตรา62ของกฎหมายอาญา62นะครับนะ โดยต่อสู้ว่า นะต่อสู้ว่าอะไรครับ สำคัญผิดครับ สำคัญผิดในข้อเท็จจริง นะ สำคัญผิด คิดว่าเด็กอายุเกิน18แล้วเห็นว่าเข้ามาเที่ยวในสถานบันเทิง นะครับอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าศาลเชื่อ ก็ไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นเท่ากับว่านักมวย อ้างมาตรา59กฎหมายอาญาและมาตรา62มาตรา59ขาดเจตนามาตรา62สำคัญผิด เห็นมันอวบ นะทั้งอวบทั้งขาว นะความอวบความขาวก็เลยคิดว่าอายุน่าจะเกิน18ปีว่าอวบขนาดนี้ ขาวขนาดนี้ นะ เซ็กบอมขนาดนี้อะไรก็ว่าไปนะครับก็อันนี้ก็เนี่ยอ้างได้ เนี่ยน่าจะเป็นทางเดียวที่ทางนักมวยอ้างได้ก็คือ นะความอวบ นะอ้างว่าขาดเจตนาและสำคัญผิดอ้างว่าไม่รู้เรื่องอายุ อ้างได้ครับ นะกฎหมายอนุญาตให้อ้างได้และที่ผ่านมาก็มีคำพิพากษาฎีกาที่อ้าง เรื่องอายุเนี่ยอ้างได้เลย